สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ขอให้ FC สุขๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ทางช่องเซียงยาพาเลาะ YouTube ครับ มื้อนี้ครับเป็นมื้อดีแล้วครับ วันที่ 1 เนาะครับเนาะ ครับ วันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 66 แล้วครับเนาะ ครับ ลำๆ เรื่อยๆ นำกันนะครับเด้อ สำหรับ FC ของเซียงยาทุกผู้ทุกคนครับ ขอให้โชคขอให้หมานครับ ครับ มาเบิ่งตัวเลขครับ ในระยะเวลารอของรัฐบาลไทยออกที่นี่นะครับเนาะ ครับ เฮามาเบิ่งเลขของประเทศลาวครับ ของประเทศลาวเนาะครับเนาะ เป็นวันพุธที่ 1 แล้วครับ ครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาครับ ก็มื้อแลงมันก็ออกคือกันแหละครับ ลาวพัฒนาของเขาเจ้าก็ออกคือกันครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อวันที่ 1 ครับ 1 พย 66 แล้วครับ 66 ครับ เป็นของลาวเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับ ปู่ขุนครับ ปู่ขุน เลขงวดที่แล้วของเราก็เกือบแตกเนาะครับเนาะ สี่ตัวของเราครับ มันเป็น 290 90 ครับ 290 เนาะครับเนาะ ครับ เกือบแตกของเพิ่นครับ ของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ วันที่ 1 แหละครับ วันที่ 1 เป็นชุดลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ลาวครับ ในขณะที่รออยู่นี่ครับ ครับ มาเบิ่งเลขลาวไปนำกันเนาะครับเนาะ ดูเลขลาวต่อไปเลยครับ ผู้ละบาท 2 บาทครับ ครับ บ่เป็นหยังสำหรับเลขลาวครับ เป็นลาวรายวันเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ขุนนะครับเด้อ ปู่ขุน ครับ ลาว กะเลขของเพิ่นกะคือเก่าล่ะครับ สไตล์เก่าล่ะครับ บนล่างครับ เลขของปู่ขุนครับ บนล่างครับ เลขเคียง เลขวินของเพิ่น เลขวินของปู่ขุนก็มี 0 5 0 5 7 8 9 7 8 9 ครับ สำหรับเลขวินนะครับเด้อ เลขวินเลขเมาของปู่ขุน ของเพิ่นนี่ก็ดีดีดีครับ เลขวินของเพิ่น เอาไปจับคู่ครับ สำหรับคอวินเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขลาวครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ จับคู่ โอ เลขวิ่ง วิ่งเพิ่นก่อนครับ วิ่ง วิ่งครับ วิ่งรูด วิ่งลูดเลยครับ วิ่งลูด7 7กับ0เหรอครับ7กับ0นะครับเนาะครับ เลขของเพิ่นกับโค้งสุดท้ายไปแล้วเพิ่นกับโค้ง0อย่างเดียว มีแต่0ครับเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับ พยายามติดตามไว้สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเด้อกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับจับคู่ครับจับคู่ จับคู่มีเลข6ตัวมีเลข6คู่ครับจับคู่ เป็น5 5 0 5 0 7 0 7 0 5 9 5 9นะครับเด้อเอาไปจับไปวิ่นเบิ้ง เลขปู่ขุน08 08 08 90มันมัก0เนาะครับเนาะเพิ่น เลขของเพิ่น0ครับ 9 9 7เนาะครับเนาะ97 97ครับ97สำหรับเลขชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับการ สำหรับเลข3ตัวของปู่ขุนมีอยู่4หางนะครับเด้อ มีอยู่4หางนะครับเนาะ ครับ เลขปู่ขุนกับมาในสไตล์เก่าเพิ่นล่ะครับ ครับเบิ่งนะครับเด้อ ก็มี7 9 7 9 7 0 9 7 0 8 8 7 0 7 0 8 7 7นะครับนี่7 0 8ครับ7 0 8 7 7 5 9 7 5 9 7 5 9ครับ นี่สำหรับเลข3ตัวของเพิ่น ครับ เลข4ตัวที่นี่ สำหรับเลข4ตัวปู่ขุน มีคู่หนึ่ง ครับมีคู่หนึ่งอันนี้ มีสี่หางครับ เลข4ตัวนะครับเด้อ เลข4ตัว5 970 5970 นะครับเนาะครับสำหรับเลข4ตัวครับ มันเน้นมันกลมมาให้ตัวใดแน่เนาะบัดนี้ อ๋อ มันกลมมาให้870ครับ ไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดมักก็จังจัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ70ครับ ตัวร่องเหรอครับสุดนี้ครับ ตัวร่องของเพิ่นเนาะมันฉีดมาจังซี่ครับ ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับ เบิ่ง ผู้ใดมักก็จังจัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปู่ขุน ครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ อันนี้เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อ ของเซียนนอนนาไปแล้วครับครับติดตามเบิ่งครับเด้อ ของเซียนนอนนาครับ อันนี้ปู่ขุนครับ งวดวันที่1นะครับเนาะครับของปู่ขุนงวดวันที่1ครับ ลาวพัฒนา นี่ครับของเซียนนอนนาครับ ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อลาวพัฒนาครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับงามๆรูด6ครับรูด6เอา6ไปเลยครับ62ครับ62 64 65ครับ66ครับ89 20ครับอันนี้สำหรับ เซียนนอนนาครับ ครับอันนี้สำหรับ ปู่ขุนครับปู่ขุน เอาปู่ขุนไปรูดเลยครับรูด7กับ0ครับ ลาวประจำมื้อนี้ครับวันพุธนี้ครับ วันพุธที่1นะครับเนาะเอาไปโชคไปหมานไปล่ำไปรวย รวยๆเฮงๆปังๆนำกันครับสำหรับลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับบ่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ เนาะครับเนาะครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับงามบ่ครับสำหรับ รวยวันรวยคืนของปู่ขุนครับ มาเบิ่งแล้วรวยเพิ่นว่าครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับเสียงยาพาเลาะขาสิได้ลาพี่ลาน้องนะครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคๆหมานๆนะครับเด้อค่ำคืนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ